กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ โดยคลิปนี้ก็จะมารีวิว deck สายของ Zombie World Doom King กันบ้างนะครับนะ ต้องบอกเลยว่าตอบรับกระแส deck ซอมบี้ชิรานุอิกับอ่าบายากาชิครับผมขึ้น tier สูงนะครับนะ เอา deck นี้ไปเล่นรับประกันเลยครับว่าเจอไปมีร้องแน่นอนนะครับ อย่างแรกครับก็ตัว key หลักของเราครับผม Doom King นะครับ โดย Standby Phase ครับ ถ้ามีการ์ด field อยู่ในสนาม และมีการ์ดใบนี้ในสุสานครับ เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษเข้ามาตั้งป้องกันได้เลยนะครับนะ เรียกว่าจะเป็น field เข้าหรือ field เราก็สามารถดึงเข้ามาได้เลยแน่นอนครับผมเราก็ใช้ skill ครับเสก field มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับนะก็เป็น skill ง่ายๆครับ เริ่มต้นมี field ในส่วนของทุ่งราบนะครับนะอันนี้จะเป็นให้ผลพลังโจมตีเพิ่มให้กับไดโนเสาร์ซอมบี้แล้วก็เผ่าศิลานะครับนะซึ่งก็เราก็เป็นซอมบี้อยู่แล้วล่ะ ความจริงไม่ต้องเป็น skill นี้ก็ได้นะ skill อะไรก็ได้ครับผมที่มันเสก field เริ่มต้นนะครับแต่ว่า skill นี้มาส่งผลต่อซอมบี้ดีที่สุดก็จัดไปเลยนะครับ ต่อไปครับผมก็คือโกสกินะครับนะอ่าโกสกินี่ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็คือในหนึ่ง turn เนี่ยเราสามารถนำการ์ดซอมบี้จากใน deck ลงสู่สุสานได้นะครับผม turn ละหนึ่งใบ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมตกลงสู่สุสานนะครับนะเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดใบอื่นครับผมนะในสุสานของเรานะครับ แล้วก็อ่าอาเชิญครับผม monster ซอมบี้จากบนมือเข้ามาได้เลยนะครับนะก็หลักๆไม่มีอะไรครับผมโกสกิมีหน้าที่ก็คือ หนึ่ง ถมการ์ดจากสุสานนะครับนะแค่นั้นก็พอละหลักๆนะครับ Grove of Blood นะครับนะถ้าการ์ดใบนี้ตกลงสุสานนะครับเราสามารถเอาการ์ด monster นะครับผมนะที่มีเลเวลมากกว่า ห้า เผ่าซอมบี้นะครับผมจากใน deck ขึ้นมือได้ แต่ถ้าเกิดเรามี Zombie World อยู่ในสนาม เราสามารถอัญเชิญจาก deck ครับผมเข้ามาในสนามได้เลยครับ turn นี้เราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนอกจาก type ซอมบี้เท่านั้นแน่นอนครับผมว่าส่วนใหญ่ Grove of Blood เนี่ยเวลาผมใช้เอฟเฟกก็จะต้องมี Zombie World ครับผมอยู่ในสนามอยู่แล้วนะครับ อ่ะต่อไปครับผมนะตัวดักบวครับผมตัวสายของชิรานุยนะครับทำการบูชยัน monster เผ่าซอมบี้ของเราหนึ่งตัวอัญเชิญ monster ซอมบี้ tuner ที่มีพลังป้องกันศูนย์ครับผมจากใน deck เข้ามานะครับนะและถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกรีมูฟครับเราสามารถเลือกเป้าหมายชิรานุย monster นอกจากการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามเอาจริงก็คือเอามีหน้าที่ในส่วนของการ search หา unit ซอมบี้เท่านั้นนะครับนะเพราะว่า deck นี้ key หลักก็คือ unit ซอมบี้ครับอ่ะ unit ซอมบี้นะครับมีสองเอฟเฟกนะหนึ่ง turn สามารถใช้เอฟเฟกได้อย่างละครั้งนะครับนะเอฟเฟกแรกครับผมก็คือทิ้งการ์ดซอมบี้นะครับอ๋อทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบนะครับนะทำการเพิ่มเลเวลให้กับการ์ดใบนี้ครับเอฟเฟกที่สองครับผมก็คือนำการ์ดนะครับผมเลือก monster ของเราหนึ่งตัวนะครับนะจากนั้นนะครับผมนะเอา monster ซอมบี้ครับผมจากใน deck ของเราหนึ่งตัวลงสุสานนะครับนะ ก็หลักๆครับผมเป็นตัวตัวทั้งทิ้งทั้ง search เลยนะจากใน deck ครับ ถัดมานะครับนะถ้ามี monster เผ่าซอมบี้ของเราถูกทำลายด้วยผลจากการต่อสู้ด้วยเอฟเฟกต์การ์ดนะครับเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากสุสานครับอ่ะก็ทำการอัญเชิญการ์ดใบนี้ครับผมเข้ามาในสนามแทนการถูกทำลายจาก monster ตัวนั้นได้นะครับนะพูดง่ายๆคือการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะปกป้องการถูกทำลายจาก monster ซอมบี้ของเราในสนามได้หนึ่งครั้ง และมันจะอัญเชิญตัวมันครับผมจากรีมูฟโซนเข้ามานะครับผมนะถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่โหดอีกใบหนึ่งครับนะแต่ใส่แค่ใบเดียวครับเพราะว่าเราเอาแค่ใบนี้ถมสุสานก็พอละ เบนชีนะครับนะก็ง่ายๆครับถ้าเกิดมี Zombie World อยู่การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดนะครับและต่อมาครับถ้าเกิดนะครับนะ เรามีการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ยหรืออยู่ในสนามนะครับเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับเพื่อทำการอัญเชิญ Zombie World ครับผมจากใน deck เข้ามาในสนามได้เลยนะครับนะ Super Fusion ครับทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบนะครับผมนะทำการฟิวชั่นนะครับผมนะโดยใช้วัตถุดิบการ์ดในสนามนะครับนะซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะเปลี่ยนเข้าไป Zombie World ครับผมและก็ขโมย monster ฝ่ายตรงข้ามมาเป็นวัตถุดิบในการปูชิยันฟิวชั่นนะครับเรียกในส่วนของเดโคดาโกออกมานะครับ อ่าการ์ดยิงครับผมแผงหลังครับใส่ไว้หนึ่งใบนะครับนะ แล้วก็ Book of Moon ครับจับคว่ำนะครับนะ Ghost Bit Girl นะครับผมเอาวาอัญเชิญในส่วนของ monster นะครับผมนะก็คือ search หาชิรานุยนะครับเข้ามา Zombie World ครับเปลี่ยน monster ในสนามและในสนามทั้งหมดเป็นซอมบี้นะครับนะ อืม อ่าแล้วก็ อ่า player ทุกคนนะครับนะ โอเคเอามีแค่นี้หลักๆนะแล้วก็ถัดมาเป็น Return Zombie นะครับก็คือทำการเลือกเป้าหมาย remove นะครับผมนะ remove monster ซอมบี้ในสนามของเราหนึ่งใบจากนั้นอัญเชิญ monster ซอมบี้นะครับนะที่อยู่ใน field หรืออยู่ในโซนนะครับผมนะของฝั่งที่โดน remove สมมติถ้าเกิดเราใช้ใบนี้ remove ของ monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับเราก็สามารถขโมย monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับบริษัทเอามาได้ถ้าเกิดเราเลือก remove ของเรานะครับผมเราก็สามารถอัญเชิญ monster ซอมบี้จากสุสานของเราเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการที่ได้ทั้งขุดได้ทั้งแกล้งฝ่ายตรงข้ามนะครับและเช่นเดียวกันครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเอา monster ซอมบี้ครับผมที่อยู่ในรีมูฟโซนของเราเอากลับเข้า deck ครับและนำการ์ดใบนี้ครับผมนะจากสุสานเอากลับมาหมอบต่อได้นะครับนะก็สามารถใช้ได้สองรอบด้วยนะครับนะ โอ้นี่ Rite Barrier นะครับทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับผม turn นี้ monster จะไม่ถูกทำลายและก็ไม่โดน damage ด้วยนะครับนะก็เอาไว้ปกป้อง monster ได้ดีมาก ถัดไปนะครับผมนะ Hunter Zombie ครับทำการรีมูฟ monster ซอมบี้นะครับผมในสุสานของใครก็ได้ครับจากนั้นอัญเชิญ monster ซอมบี้สองตัวนะครับผมโทเค็นเข้ามาครับโดยทั้งสองใบนั้นจะมีเลเวลเท่ากับ monster ที่ถูกรีมูฟไปนะครับนะและเช่นเดียวกันครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเอา monster ซอมบี้ครับผมนะที่อยู่ในรีมูฟโซนครับผมเอากลับเข้า deck และนำการ์ดใบนี้กลับมาวางในสนามใหม่ได้อีกรอบหนึ่งก็เป็นทั้งตัวโทเค็นนะครับผมนะเพื่อเอามาทำการอัญเชิญ synchro นะครับหรือจะเอาไปเล่นในส่วนของ link monster ก็ได้นะครับนะได้ทั้งหมดเลยอ่า Extra Deck ของเรานะครับผมนะก็คือดาโกดาโกเดโคนะครับนะก็วัตถุดิบครับผมเป็นซอมบี้สองตัวนะครับนะก็เอาไว้ใช้กับตัวของ Super Fusion นะครับเวลาเปิดซูเปอร์อ่า Zombie World นะครับนะและใช้ Super Fusion เนี่ยเราสามารถใช้ monster ฝ่ายตรงข้ามสองตัวนะครับผมนะเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญใบนี้ได้เลยก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะ ต่อมานะครับผมนะเป็นชิรานุยนะครับผมนะซันสกานะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เอามา ลงมาแล้วก็ทำลายแล้วก็ monster ซอมบี้จะไม่ถูกทำลายนะครับผมนะรีมูฟมอนเตอร์แล้วก็ อ้าวรีมูฟมอนเตอร์เผ่าซอมบี้ของเราครับนะแล้วก็ตัวของชิรานุยจะไม่ถูกทำลายนะครับ อ๋อรีมูฟชิรานุยครับแล้ว monster ซอมบี้เราไม่ถูกทำลายนะโอเคต่อมานะครับผมนะก็เป็นในส่วนของอ่า โชโก้นะครับผมอันนี้ก็รีมูฟซอมบี้นะครับผมเพื่อพลังโจมตีบวกขึ้นมาเอาไว้หวดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของออคัตนะครับนะอ่าดิจิสึด้วยครับผมนะก็เป็น monster เอ็กซิสแปดครับซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของพวก Doom King นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวนี้ก็ได้นะเป็นแปดเหมือนกันครับ อ่ายูกิโอนนานะครับนะก็ลงมาแบนเทคฝ่ายตรงข้ามแหละหลักๆนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าเป็นซอมบี้สองตัวนะครับผมว่าอีกหนึ่งตัวเราก็สามารถใช้โทเค็นใบนี้กับดักจัดการได้นะครับและเช่นเดียวครับผมนอกจากลงมาแบนเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการ์ดใบนี้สุสานเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมเพื่ออัญเชิญ monster ซอมบี้ใบอื่นครับผมจากสุสานเข้ามาได้ด้วยนะครับ อ่ะต่อไปแวนเดสนะครับผมสบายครับอันนี้ก็คือเวลาต่อสู้กับ monster ฝ่ายตรงข้ามนะเราสามารถนำการ์ดแล้วผมนะจากใน deck ของเรานะครับผมที่เป็นซอมบี้เอาลงสุสานได้นะครับนะจากนั้น monster ที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้จะถูกลดพลังโจมตีเท่ากับเลเวลที่เราลงนะเลเวลละสองร้อยนะครับนะก็สามารถเอาไว้ถุมถม Doom King ก็ได้หรือสมในส่วนของ monster ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะก็จะสมในส่วนของตัวเนเบนชีก็ได้เหมือนกันทำได้หลายแบบมากนะครับนะ ต่อไปครับผมนะแวมไพร์นะครับผมนะถ้ามี monster แวมไพร์อัญเชิญแบบพิเศษนะครับเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะและเช่นเดียวกันนะครับเราสามารถสั่งบูชายัญการ์ดใบนี้ครับนะแล้วก็ อ่าใช้แค่นี้แหละหลักๆนะส่วนใหญ่มี monster ซอมบี้อัญเชิญแบบพิเศษเราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแค่นี้ก็คุ้มแล้ว แล้วก็ Nightmare Phoenix ครับนะก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อัญเชิญด้วยการลิงก์เข้ามาปุ๊บทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่หลักๆเลย อ่ะโอเคนะครับ Doom King ของเรานะครับนะก็บอกได้เลยว่ามีเอฟเฟกต์ที่น่ากลัวมากๆเลยที่เป็น key หลักเลยก็คือเมื่อใดก็ตามครับผมที่ monster ซอมบี้มีการใช้เอฟเฟกต์ครับผมนอกจาก Doom King ขึ้นมาปุ๊บเราสามารถครับผมใช้เอฟเฟกต์ได้หนึ่งครั้งนะครับผมหนึ่งอย่างละหนึ่งครั้งมันมีสองเอฟเฟกต์นะหนึ่งก็คือทำการ cancel เอฟเฟกต์ตัวนั้นสองก็คือทำการ remove การ์ด monster ในสุสานหรือในสนามได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงมากๆเลยอือฮึ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูในส่วนของคอนเซปต์กันดีกว่านะครับนะอย่างที่บอกไปครับผมว่าตอนนี้เนี่ย deck ชิรานุยนะครับผมกับบายากาชิเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยก็แน่นอนครับผมมันเป็นซอมบี้โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนะทำให้เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ครับผมของ Doom King ได้ง่ายตามไปด้วยทันทีนะครับ อ่ะโอเคนะครับเราเริ่มก่อนนะเริ่มก่อนเราก็พยายามครับผมนะถมในส่วนของ Doom King ลงสุสานให้ได้ครับ
お前さあ、
อ่ะ เรามี field อยู่ครับนะแค่แค่ Doom King ลงสุสานเราก็จะเข้ามาช่วง
闇の生贄。
standby phase ละ
お、行くぞ
อ่ะลงไปนะครับนะอยู่ที่ซอมบี้ครับ อ่าทิ้งการ์ดครับเอาเบนชีนะครับนะจากนั้นนะครับผมนะก็ทิ้งไปนะครับนะ แค่นี้แหละเดี๋ยวทิ้งสองใบครับทิ้งจาก deck หนึ่งใบทิ้งจากมือหนึ่งใบนะครับนะแล้วก็รีมูฟเบนชีครับ
俺のターンだ。
แปะซอมบี้เวิร์นะครับ
ドロー。
และจากนั้นครับมี field อยู่ปุ๊บเราก็จะได้ Doom King เข้ามาในสนามในภาพตั้งป้องกันพอดี
モンスターを特殊召喚だぞ。
カードを伏せる。手札から継続手札から速攻魔法。
ชาดอนะครับ
モンスターを融合召喚。
อ่าชาดอลงมาปุ๊บนะครับนะ
モンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ทำงานนะครับนะ
モンスター効果発動。
แน่นอนครับผมมันกลายเป็นซอมบี้หมดแล้วตอนนี้เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ครับผมของอ่า Doom King นะครับได้หมดเลยนะครับนะ อันนี้มันทำลายแผงหลังผมก็เลยจับมันคว่ำก่อนไงเสียดายนะครับนะ
ターンエンドだ。
行くぞ。
เธอนะครับจั่วการ์ดครับ
ドローだ。モンスター効果だぞ。
พอซอมบี้มีการใช้เอฟเฟกต์ครับเราก็สามารถรีมูฟได้เลยนะ
モンスター効果だぞ。俺のカードはこいつだ。
อ่าผมเอาโกวัตครับผมจาก deck ลงสุสานนะก็มีซอมบี้เวิร์อยู่ก็ดึงเข้ามาได้ใบครับ
特殊召喚だぞ。モンスター効果だぞ。
อ่าอีกทีนะครับผมสุสานอีกรอบนึงนะครับนะ
だぞ。
ไล่รีมูฟเลยครับ
カードをセットするぞ。
อ่าตีเข้าไปนะครับ
バトルだぞ。朽ち果てろ。攻撃だぞ。
モンスター効果発動。
มันเป็นช่วง double step ครับเอฟเฟกต์เลยใช้ไม่ได้นะ
プレイヤーにダイレクトアタック。ターンエンドだぞ。
俺のターンだ。ドロー。モンスターをセット。ターンエンドだ。
行くぞ。
อ่ะเข้า turn เรานะครับ
俺のターン。
จั่วการ์ดนะครับนะจากนั้นใช้เอฟเฟกต์ครับอยู่ที่ซอมบี้นะครับนะและพอซอมบี้ทำงานปุ๊บเราก็ใช้
ドローだぞ。
Doom King ทำงานได้เลยนะครับ คือความจริงอ่ะไม่ต้องใช้ field นะพอแค่มีซอมบี้ทำงานนะครับผมนะ Doom King ก็ทำงานแล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพอมี Zombie World เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาจะเป็นซอมบี้มันจะทำให้เราเล่นง่ายกว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับนะ
プレイヤーにダイレクトアタック。
นะนะครับนะก็เห็นไหมครับทั้ง negate ทั้งรีมูฟนะครับ แถมยังหน้าด้านกลับมาจากสุสานได้เรื่อยๆตอนช่วง standby phase ด้วยนะถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่เคลียร์
俺が
field นะครับผมยังไงก็ต้องเจอ
負けただと。
無駄だ
เราอยู่ดีนะ
ぞ。
อ่าโอเคนะครับนะอันนี้ก็ประมาณหนึ่งครั้งนะครับ ยิ่งตอนนี้นะช่วงนี้ซอมบี้กำลังแพร่ระบาดนะครับนะก็เอา Doom King ไปเล่นเนี่ยสนุกแน่นอน
ゴースト。
プラナーズマインド。
อ่าบายากาชินะครับ
さあ、デュ
デュエリストデュエル。
デュエル。このカー
อ่าลงไปนะครับนะถมเลยครับนะเอา
ドモン
Doom King ลงสุสานครับแล้วหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบเป็น
ターンエンドだぞ。
Holy Light Barrier นะครับ monster เราจะไม่สูญลายอ่ะ
ビビるなよ。
มี field อยู่ครับดึง Doom King ไปได้เลยครับ
モンスターを
手札から
特殊召喚だぞ。
永続魔法
อ่าเป็นบายากาชิ
モンスター効果。
วินเทอร์นะครับนะถมสุสานให้เรียบร้อยนะครับ
モンスター効果だぞ。
私はモンスターを特私はモンスターをそ
อ่าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนะเข้ามาครับ
モンスターをリンク召喚。
Yu-Gi-Oh! นะนะครับ
モンスター効果。
จะดึงกลับมาครับเรา negate นะครับนะ ก็ไม่ให้กลับมาทั้งคู่เลยนะครับนะ
モンスター効果だぞ。
negate effect ไม่กลับมานะครับนะก็เหลือมีแค่บายากาชิเท่านั้นนะครับ
これが私たちの力。バトルいけ。もう私のターンは終了です。
ตีไปก็เปล่าประโยชน์นะมันจะกลับมา standby phase หน้าอยู่ดีนะครับนะ
行くぞ。俺のターンドローだ。
จั่วการขึ้นมาครับดึงกลับมาอีกรอบนึงครับ
モンスター効果だぞ。俺のカードはモンスター効果だぞ。
เอฟเฟกต์นะครับนะพอใช้เอฟเฟกต์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับผม
モンスター効果だぞ。
Doom King ก็รีมูฟฝ่ายตรงข้ามได้นะ อ่านะครับ
モンスター効果だぞ。
ดึงเบชีครับผมแปะอีกทีนะครับซอมบี้เวิร์ครับ
ビビるなよ。
ลงไปทีครับนะแซกนะครับนะ
モンスター効果だぞ。行くぞ
ลงอยู่ที่ซอมบี้นะครับนะ
行くぞ。モンスターを
อันเชิญอีกทีครับ
リンクショ
そんな私たちの力が。
ยังมีอะไรเล่นเยอะแยะเลยไปซะแล้วนะครับนะ
俺のゴーストカードの敵じゃないぞ。
อ่าประมาณนี้นะครับนะ
覚悟。
さあ、デュエル。
行くぞ。
อ่ะลงไปก่อนนะครับนะ
モンスター
ผมก่อนเลยครับเอา Doom King แปะก่อนนะแล้วก็หมอบการ์ดให้เรียบร้อยนะครับ
ターンエンドだぞ。
行くぜ。
ก็จะมี
俺カードを引くぜ。
Book of Moon ครับผมกับ Holy Light Barrier นะครับนะอ่ะดึงขึ้นมาเรียบร้อย
行くぞ。
モンスター効果
นะครับ
モンスターを
発頼むぞ。
特殊召喚だぞ。
เป็นไทนี่นะครับ
モンスターを特殊召喚。
พอไทนี่ปุ๊บผมเปิด Holy Light Barrier เลยนะคือ
ここだ。
ยังไงก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับนะ
モンスターを攻撃表示頼むぞ。
monster เราไม่ถูกทำลายอยู่แล้วแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
モンスターをシンクロ召喚。手札から魔法発動。バトル行くぜ。
อืมตีไม่ตายนะครับนะเข้า
ターンエンド。
turn ครับจั่วการ์ดนะครับนะ
ドロー。モンスター効果だぞ。
ใช้เอฟเฟกต์ครับก่อนเลยนะครับนะและพอใช้เอฟเฟกต์ครับ Doom King ก็ทำงาน
モンスター効果だぞ。
それは読んでいたぜ。
ตามไปด้วยนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็มาเหมือนกันครับจับรีมูฟเราก็รีมูฟเข้าเหมือน
モンスター効果発動。
行くぞ。
กันครับรีมูฟทั้งคู่เลยนะครับนะ
モンスターを
ลงไปนะครับนะทำการแซกครับ
モンスター効果だぞ。俺のカードはこいつだ。
อ่า
トラップカードだぞ。
ดึงกลับนะครับนะ
カードをセットするぞ。このカードだ。モンスターをリンクし、モンスター効果だぞ。
การ์ดครับ ดึงขึ้นมือนะครับนะเอาไปดีขึ้นมือนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะถ้าเกิด
バトルだぞ。
monster ซอมบี้ถูกทำลายเมื่อไหร่เราก็สามารถอัญเชิญได้เลยและการ์ดใบของเราที่ถูกทำลายจะไม่ถูกทำลายนะครับ
いけダイレクトターンエンドだぞ。
俺のターだ。カードを引くぜ。
มาอีกรอบครับ Doom King ครับกลับมาอีกทีหนึ่ง
モンスタービビるなよ。
行くぞ。
モンスターを
モンスターをこう、ここだ。
特殊召喚だぞ。
モンスターを特殊召喚。モンスター効果よし。モンスターを特殊頼むぞ。モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。頼むぞ。モンスターモンスター効果発動。
อ่าเอฟเฟกต์ครับผมดีดขึ้นมือนะครับนะอืม
モンスター効果発動。ここだ。もうバトルだ。行くぜ。モンスター効果発動。
อ่าเอฟเฟกต์ทำงานครับเราก็ลงมามันจะทิ้งตัวเองจาก รีมูฟโซน แล้วมันจะดึงจาก รีมูฟโซน เข้ามาในสนามนะครับนะ
ビビるなよ。
ターンエンドだ。
行くぞ。
เขาก็ไม่เอาดีกว่านะครับนะจั่วการ์ดนะครับ
俺のカードローだ。このカードだ。
อยู่ดีซอมบี้นะครับ
モンスター効果だぞ。
อีกรอบหนึ่งครับนะ
モンスター効果だぞ。
เราเบนชีมาครับจากนั้นเอาเบนชีครับรีมูฟไปนะครับนะดึงซอมบี้เวิร์เข้ามาครับ
モンスター効果だぞ。
จากนั้นก็ทิ้งครับนะ
バトルだぞ。
ตีครับ
行け。
今だ。モンスター効果発動。
モンスターでモンスター効果だぞ。モンスター効果だぞ。俺のカードはこいつだ。
うわ
モンスターを特殊召喚だぞ。
待っていたぞ。モンスター、よし。モンスターを特殊召喚。
モンスター効果だぞ。
จะดึงกลับมาอีกทีครับ
ビビるなよ。蹴散らしてしまえ。
มันทำให้ Doom King เราถูกทำลายยากขึ้นนะครับนะและใบนี้ก็จะกลับมาในสนามด้วยถือว่าค่อนข้างจะ
かなぞ。お前に勝つ手段なんかない。
โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะ อ่าเทนนี่นะครับนะก็ดึงใน tier deck สูงก็เราก็สามารถจะชนะได้นะครับ
この俺が見事に。
ゴーストか
อ่ะโอเคนะครับ
覚悟し
俺様のエンタデュエル。
デュエル。行くぞ。ビビるなよ。
ลงไปก่อนเลยนะเอฟเฟกต์ครับเหมือนเดิมครับนะถมก่อน
モンスター効果だぞ。モンスター効果だぞ。
นะ อ๋ออันนี้คือใช้แบบนี้นะครับนะเพราะว่าเรามี Doom King เอ้ยเรามีกบออฟบัตอยู่บนมือครับนะเราก็สามารถที่กบบัตครับดึงมาได้เลยนะครับนะ
モンスター効果だぞ。モンスター効果だぞ。
Doom King นะครับนะ
モンスターを
ถัดจากนั้นครับผมทำการลิงก์ครับ
このカードだ。モンスターをリンクショーカードをセット。
แวมไพร์ก็มานะครับนะ หมอบการ์ดครับสองใบนะครับนะ
カードをセット。
จบ turn ครับเข้า standby phase ปุ๊บ Doom King ก็จะกลับมาในสนาม
ター ンエンドだぞ。
見せて
อีกรอบหนึ่งแล้ว
ドロー。
แต่เอฟเฟกต์ครับผมเมื่อมี
そこだぞ。
monster ซอมบี้เข้ามาพิเศษครับเราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ
魔法カード発動。
อ่าไปหาคงหาของนะครับนะ
妖仙獣の神おろし。
อ่าโยเซนจูนะครับนะ
ペンデュラムスケールをセッティング。ペンデュラムスケールをセッティング。
かかったぞ。
ยิง field ทิ้งหนึ่งใบนะครับ
リバーそこも。
ペンデュラムスケールをセッティング。魔妖仙獣一つ目のムナジのペンデュラム召喚。
อ่ะมาเพนดูลัมนะครับเข้ามาครับ
現れろ俺様の新妖仙獣サレン真鍮。
烈風いでよ。妖仙獣イズナムチ大爆風のモンスター効果発動。
อ่าเอฟเฟกต์ซอมบี้ทำงานครับ
モンスター効果だぞ。
negate ครับ
バトルやれ。魔妖仙獣大爆風の変大爆風のモンスター効果発動。
ตีเข้ามานะครับ ตีตายจ้ะ ก็จบ turn กลับขึ้นมือนะครับ
魔妖仙獣一つ目の村のあっさり勝負がついちゃ
ドロー
เข้า turn จั่วครับ
面白かない。
効果だぞ。
มา Doom King ครับผมกลับมาในสนามอีกรอบหนึ่งครับ
ターンエンドだ。
モンスター効果だぞ。
เอฟเฟกต์เมื่อเป็นซอมบี้เอฟเฟกต์ทำงานครับผมเราก็สามารถใช้เอฟเฟกต์
モンスター効果だぞ。
Doom King นะครับ negate หรือรีมูฟการ์ดได้ครับเราก็จับรีมูฟฝ่ายตรงข้ามเลยนะ
カードをセットするぞ。バトル、朽ち果てろ。ターンエンドだぞ。
ตีไปเลยครับ
俺のターン。ドロー。
ก็ที่ผมบอกมาก็มี Book of Moon นะครับนะ
ターン エ ングラムスケールをセッティング。
Zombie Hunter ครับแล้วก็
魔妖仙獣一つ目の村 しエングラム召喚。現れろ。俺さで
Holy Light Barrier ครับ ลงมาเหมือนเดิมนะครับนะลงมาครับก็ยังกลายเป็นซอมบี้นะครับนะพอเป็นซอมบี้ปุ๊บเอฟเฟกต์ทำงานเราก็
いでよ。大爆風のモンスター効果発動。
negate ได้เหมือนเดิมนะครับ
モンスター効果だぞ。
バトルやれ。魔妖仙獣大爆風の
เอฟเฟกต์ทำงานนะครับนะ
ヘングラム効果発動。
หรือทิ้งไปครับแล้วก็ดึงกลับมานะครับ
効果だ。このカード。
大爆風のモンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ทำงานซอมบี้ครับพอเป็นซอมบี้เอฟเฟกต์ทำงานเราก็จับแม่งรีมูฟเลยครับ
魔妖仙獣一つ目の村のあっさり勝負がついちゃ
นะก็ตามมานั้นนะครับนะ
俺のドローだ。行くぞ。
面白かない。ターンエンドだ。
モンスターを
ออกคัดครับ
エクシーズモンスター
เอฟเฟกต์ออกคัดทำงานนะครับนะ negate ครับ
カウンタートラップ発動。妖仙獣の火に。
バトルだぞ。蹴散らしてしまえ。
ตีจ้ะ อีกทีครับ
待て待て待て。貴様、派手すぎだ。俺より目立ってんじゃねえ。
ยังเหลือ Holy Light Barrier กับกองกับดักอีกเพียบนะมีหลาย book เลยครับนะยังมีให้เล่นอีกเยอะเลย อ่ะก็ประมาณนี้อีกสักทีแล้วกันนะครับนะก็เราไปดูเป็นข้อมูลกันละกันในส่วนของแนวทางการจัด deck ซอมบี้นะครับ
覚悟しな。
悪い。デュエル。
อ่าแปะ
これで全てのモンスターは
field ก่อนเลยครับอย่างแรกนะครับนะ
アンデモンスターをターンエンドだぞ。
จากนั้นก็หมอบกบออฟบัตไปนะครับ
完膚なきまでにお前をドロー。カードを伏せる。カーカードを伏せる。見せてやろう。バトル。行け。
เป็น deck
モンスターでゴール。
อ่ะ Time Lord ครับโอ้เหมาะเลยครับนะเป็น
ここだぞ。行くぞ。
モンスター効果発動。
ซอมบี้แล้ว
モンスターを
เอฟเฟกต์ทำงานนะครับจับไปเลยครับ cancel นะครับนะ
モンスター効果だぞ。
ターンエンド。さあ、お前のターン。
ドローだ。
จั่วการ์ดขึ้นมาครับอยู่ดีซอมบี้นะครับ
モンモンスター効果だぞ。
ใช้เอฟเฟกต์ครับซอมบี้ทำงานปุ๊บจับรีมูฟได้เลย
モンスター効果だぞ。
モンスター効果だぞ。
แล้วก็ถมสุสานคีครับ
私はリバースカードだ。
モンスター効果だぞ。
ฝ่ายถ้าจะดึงนะครับแล้วมารีบุ๊บเราเราก็รีบุ๊บทิ้งครับตัดหน้าทิ้งนะ
トラップ発動。
モンスター効果だぞ。
อ่าโกบัตครับพอโกบัตปุ๊บนะครับผมนะก็สามารถดึง
この
monster ได้อีกทีครับ
バトル蹴散らしてしまえ。
ตีจ้ะ
その一手を私が許すとでも思ったか。たとえつ。
無駄な
ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ค่อนข้างจะใส่การ์ดถมสุสานเยอะๆครับนะแล้วก็การ์ดกันตายค่อนข้างเยอะแล้วก็การ์ด search ค่อนข้างเยอะอยู่ครับนะในส่วนของ deck ซอมบี้สามสิบใบของตาแมวกันนะครับนะโดยหลักๆหาการ์ดจากไหนได้บ้างครับก็เริ่มจากใบแรกครับ Doom King นะครับนะก็อยู่ในชุดของทาคิออนนะครับนะนะ นะครับนะต่อมาครับผมโกสกิครับก็จะอยู่ในชุดของ Crimson Kingdom นะครับ ต่อมานะครับกับ Glove of Blood ครับก็อยู่ในชุดของแวนเดสนะครับ Glove of Death ครับ ชิราดุยเช่นเดียวกันนะครับนะอันอยู่ในชุดของ Soul of Resurrection นะครับ อยู่ที่ซอมบี้นะครับนะอยู่ในชุดของทาคิออนนะครับนะ ต่อมานะครับผมนะก็อยู่ในชุดล่าสุดเช่นเดียวกันครับทาคิออนนะครับนะ เบนชี่นะครับผมนะอยู่ชุดล่าสุดครับทาคิออนนะครับ Super Fusion ครับอันนี้จ่ายตังค์ไปซะนะครับ ใช้ได้หลาย deck ครับคุ้มอยู่นะครับนะ ไคโคครับผมอันนี้แล้วแต่นะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแต่ผมก็ใส่ฟีนิกซ์มาเพิ่มนะครับนะก็ถือว่าช่วยได้อยู่Book of Moon ครับผมการ์ดสามัญประจำบ้านนะครับนะก็ไปหามาใส่ซะนะครับนะของดีใครไม่มีก็เอาไปแลกมาซะ โกดบิ๊กเกิลครับนะก็อยู่ชุดของมายากาชินะครับ อ่า Zombie World ครับอันนี้ไปแลกเอาได้เลยนะครับนะก็สามารถได้จากการ up level อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ต่อไปครับผม Return of Zombie นะครับอยู่ชุดของทาคิออนครับ Holy Light Barrier นะครับผมนะไปแลกกับพ่อค้าได้เลยนะจ๊ะหรือจะใช้ตั๋ว ranking เอาแลกก็ได้กันเลยครับ ต่อไปนะครับผม Hunter Zombie นะครับนะ Hunting Zombie นะครับผมก็อยู่ชุดของทาคิออนเช่นเดียวกันครับ อ่ะมาดูในส่วนของ Monster Fusion กันบ้างครับใบแรกครับผมดาโกเดโคนะครับนะ Soul of Restoration ครับ ต่อไปนะครับผมนะเป็นในส่วนของ Monster ซินอ่า Synchro นะครับนะก็อยู่ชุดเดียวกันนะครับมายากาชินะครับเอ้ยชิรานุยนะครับชิรานุยนะเช่นเดียวกันครับ Soul of Restoration นะครับ ออคัตนะครับนะก็อยู่ในส่วนของชุดของออคัตเลยครับนะ อ่ายูกิโอนนะนะครับนะอยู่ในชุดของฟินิกครับ ต่อมานะครับผมนะแวนเดสครับนะก็ Lord of Burial นะครับ แวมไพร์นะครับผมนะก็อยู่ชุดเช่นเดียวกันครับฟินิกนะครับ สุดท้ายครับผมนะ Knightmare Phoenix ครับก็อยู่ในชุดของ Future นะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็อย่างที่เห็นครับผมว่าการ์ดมันค่อนข้างจะหลากหลายหรือกระจัดกระจายนะครับนะแต่เอาจริงเนี่ยเราสามารถใส่อย่างอื่นแทนได้เยอะนะอย่างเช่นตัวของโกสกินะครับนะอันนี้ก็สามารถใช้ซามูไรสเกลแทนได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นการถมเหมือนกันนะแล้วก็ซามูไรสเกลเนี่ยมันทำให้สามารถจะอัญเชิญ monster จากสุสานครับผมถ้าถูกทำลายด้วยผลเอฟเฟกต์การ์ดได้ง่ายกว่าด้วยนะแต่โกสกินี่คือเราต้องทิ้งจากบนมืออย่างเดียวก็ค่อนข้างจะเปลืองแต่ก็สามารถถมได้เรื่อยนะครับนะดังนั้นก็สามารถใส่ซามูไรสเกลแทนได้นะครับนะต่อมานะครับผมนะเบนชีนะครับเบนชีก็เป็นการหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะส่วนถ้าเกิดเราเล่นตีฟิวชั่นนะครับผมนะใส่ super fusion มาเนี่ยเราก็ใส่ตัวนี้ได้ถ้าเกิดเราไม่ใส่ super fusion เราก็ไม่ต้องใส่เบนีเพิ่มอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะส่วนถัดมานะครับผมนะในส่วนของธีม link monster อันนี้ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าเราไม่ได้บังคับนะครับว่าจะใส่ลิงก์ใครก็ได้นะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นในส่วนของซอมบี้นะครับผมนะมันก็จะมีหลักๆก็คือซอมบี้ของแบนเดสนะครับนะกับยูกิโอนะครับเอามาใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ เรียกว่าการ์ดค่อนข้างจะหลากหลายชุดครับผมแต่ก็สามารถประยุกต์และก็ใส่ได้หลาย deck เหมือนกันนะสำคัญจริงๆครับผมจะมีใครบ้างมี Doom King นะครับอันนี้หาใครแทนไม่ได้อยู่แล้วมันคือ key หลักของเราครับ อยู่ที่ซอมบี้ครับนะเป็นตัวทั้ง search ทั้งถมนะครับในเวลาเดียวกันนะครับนะต่อมาครับผมชิรานุยนะครับผมในส่วนของตัวนักบวชนะที่เป็นตัว search หายูนิซอมบี้ครับแล้วก็โกบี้เกิร์ลนะครับผมนะเอามา search หานักบวชทีหนึ่งจะได้ขึ้นมือง่ายๆนะครับที่เหลือต่อมาก็เป็นในส่วนของ field Zombie World นะครับนะเพราะว่า deck นี้ถ้าเกิดไม่มี field เนี่ย Zombie World ก็ถือว่าความเก่งกาจจะลดลงไปเยอะถึงแม้เราจะมี field เริ่มต้นให้แล้วก็ตามนะครับนะแต่ฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะอ่าไม่สนใจเราก็ได้ครับนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะก็ถือว่าเป็น deck ที่เล่นได้สนุกแล้วก็สามารถจะเอาไว้ต่อกร meta ได้ดีมากๆอีก deck หนึ่งนะครับนะอ่าไม่ใช่ meta deck นะครับนะบอกไว้ก่อนนะก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อ่าจะจัด deck นี้ครับผมตัวส่วนนี้ก็สามารถจะจัดได้นะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ meta มันอาจจะไม่ได้เก่งเวอร์อะไรมากมายแต่ขัด meta ได้ดีแน่นอนนะครับโอเคก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ